สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอม ฟังดูแล้วเนี่ยดูน่าเบื่อมากเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆคือไม่ใช่เลย คือเราเนี่ยรู้สึกว่าวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมเนี่ยมันกึ่งๆจะเป็นประวัติศาสตร์ แต่ว่าแค่มีเนื้อหาเคมีเข้ามาแค่นั้นเอง เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวเมื่อยุคสมัยเก่าแล้วใช่ไหมคะที่เขาคิดค้นกันมา เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแนวคิด แบบจำลองอะตอมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็แนวคิดแบบจำลองอะตอมนะคะ มันมาตั้งแต่ยุคกรีกโบราณเลยค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าดิโมคริสตุส หรือณตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นนักปราชญ์นะคะ ชาวกรีกอยู่ ได้เสนอแนวคิดขึ้นมาว่าถ้าแบ่งสิ่งต่างๆให้มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยจะได้หน่วยที่ไม่สามารถแบ่งได้อีก โดยเราเนี่ยจะเรียกหน่วยนี้ว่าอะตอม จากนั้นนะคะ ระยะเวลาผ่านไปก็ได้มีการเสนอแบบจำลองอะตอม ที่เราเป็นที่เราเนี่ยรู้จักกันดีเลย เขามีชื่อว่าแบบจำลองอะตอมของดอลตัน โดยทฤษฎีอะตอมของดอลตันเนี่ยจะมีอยู่ สี่องค์ประกอบด้วยกันก็คือธาตุเนี่ยจะประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุดเรียกว่าอะตอม ซึ่งจะแบ่งแยกและทำให้สูญหายเนี่ยไม่ได้ สองนะคะก็คืออะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยมีสมบัติเหมือนกัน แต่จะแตกต่างจากอะตอมของธาตุชนิดอื่นๆ สามนะคะก็คือสารประกอบเนี่ยจะเกิด จากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดทำปฏิกิริยาเคมีกันในอัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวน้อยๆ แล้วก็สี่ค่ะคือสารประกอบเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปในอัตราส่วนที่คงที่ โดยแบบจำลองของอะตอมของดอลตันนะคะจะมีลักษณะเป็นทรงกลมตันค่ะ ต่อมานะคะระยะเวลาต่อมา แบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นโดยได้มีการทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของแก๊สในหลอดรังสีแคโทดเนี่ย พบว่ามีรังสีออกจากขั้วแคโทดไปยังขั้วแอโนดเรียกว่ารังสีแคโทด เมื่อรังสีแคโทดเคลื่อนที่ผ่านสนามไฟฟ้าก็จะเบนเข้าหาขั้วบวกของสนามไฟฟ้า นั่นก็หมายความว่ารังสีแคโทดเนี่ยประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุลบค่ะ และสามารถคำนวณอัตราส่วนของประจุต่อมวลของรังสีแคโทดได้พบว่าอัตราส่วนประจุต่อมวลของรังสีแคโทดเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังแปด คูลอมต่อกรัม โดยเปลี่ยนชนิดของแก๊สและโลหะที่ใช้ทำขั้วแคโทดก็ยังพบว่า ประจุอัตราส่วนประจุต่อมวลของรังสีแคโทดเนี่ยก็ยังมีค่าเท่านี้ ดังนั้นนะคะมันก็เลยสามารถสรุปได้ว่าอะตอมทุกชนิดมีอนุภาคที่มีประจุลบหรือรังสีแคโทดเนี่ยเป็นองค์ประกอบ ซึ่งต่อมานะคะเราเรียกอนุภาคนี้ว่าอิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจึงได้มีการนำเสนอแบบจำลองอะตอมของทอมสันว่า อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลม ซึ่งมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก และมีอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ กระจายอย่างสม่ำเสมออยู่บนพื้นผิว และมีจำนวนประจุลบเท่ากับประจุบวก ทำให้อะตอมเนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ ต่อมานะคะ ได้มีการคิดค้นแบบจำลองอะตอมขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดค่ะ โดยรัตเทอร์ฟอร์ดนะคะ ได้ทดลองยิงอนุภาคอัลฟา ซึ่งได้จากการสลายตัวของอะตอมฮีเลียม ไปยังแผ่นทองคำบางๆเลยค่ะ และมีฉากเรืองแสงที่เคลือบด้วยซิงค์ซัลไฟด์ล้อมรอบเป็นวงกลม เพื่อตรวจจับอนุภาคอัลฟา พบว่าอนุภาคส่วนใหญ่เนี่ยทะลุผ่านแผ่นทองคำเป็นเส้นตรง มีจำนวนน้อยมากนะคะ ที่เบนไปจากแนวเส้นตรง และก็มีจำนวนน้อยมากน่ะที่สะท้อนกลับไปบริเวณด้านหน้าของแผ่นทองคำ ดังนั้นนะคะ จึงได้มีการนำเสนอแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดว่า อะตอมเนี่ยประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กมาก มีมวลมาก และมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกอยู่ภายใน โดยมีอิเล็กตรอนนะคะ เคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียส พื้นที่อะตอมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่ว่างๆนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการศึกษาสเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจน จึงทำให้เกิดแบบจำลองอะตอมชนิดใหม่ขึ้นมาค่ะ เรียกว่าแบบจำลองอะตอมของโบร์ ซึ่งทราบว่าอะตอมของไฮโดรเจนมีเพียงหนึ่งอิเล็กตรอน แต่ละอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยมีระดับพลังงานหลายระดับ แสดงว่าอิเล็กตรอนของอะตอมไฮโดรเจนเนี่ยไปอยู่ในสถานะกระตุ้นที่ระดับพลังงานแตกต่างกัน ได้หลายระดับ หมายความว่าอิเล็กตรอนเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงเดียวค่ะ และปรากฏเป็นเส้นสเปกตรัม แสดงว่าอิเล็กตรอนในสถานะกระตุ้นเนี่ยสามารถกลับลงมาที่สถานะพื้นได้ และมีการคายพลังงานออกมา ซึ่งพลังงานนั้นเนี่ยก็จะมีค่าเฉพาะตัว ทำให้นีลโบร์เนี่ยนะคะนำเสนอแบบจำลองอะตอมชนิดใหม่ขึ้นมา เพื่อใช้อธิบายพฤติกรรมของอิเล็กตรอนว่า อิเล็กตรอนเนี่ยจะเคลื่อนที่รอบนิวเคลียส เป็นวงคล้ายกับวงโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ แต่ละวงเนี่ยมีระดับพลังงานเฉพาะตัว โดยที่แต่ละแต่ระดับพลังงานเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนบรรจุ สอง เอ็น ยกกำลังสอง โดยที่ n เนี่ยคือระดับพลังงาน ก็คือ n เนี่ยก็คือระดับชั้นพลังงานที่หนึ่ง ระดับชั้นพลังงานที่สอง ระดับชั้นพลังงานที่สาม ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ อิเล็กตรอนเนี่ยจึงเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียสเป็นชั้นๆ เรียกว่าระดับพลังงาน N มีเจ็ดชั้น จากวงในไปยังวงนอก อิเล็กตรอนวงในก็คือ N เท่ากับหนึ่งเนี่ยมีพลังงานต่ำสุด ส่วนวงนอกสุดเนี่ยจะมีพลังงานสูงสุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เราเนี่ยสามารถคิดค้นแบบจำลองอะตอม ชนิดใหม่ขึ้นมาได้อีก นั่นก็คือแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนั่นเองค่ะ เนื่องจากแบบจำลองอะตอมของโบนะคะ จะอธิบายอะตอมของธาตุไฮโดรเจน ซึ่งมีเพียงหนึ่งอิเล็กตรอนได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถอธิบายสเปกตรัมของอะตอมที่มีหลายอิเล็กตรอนได้ ดังนั้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยจึงได้ใช้ความรู้ทางกลศาสตร์ควอนตัม สร้างสมการคำนวณหาโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่างๆ พบว่า อิเล็กตรอนเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ แต่บอกโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนบางบริเวณได้ จึงได้มีการนำเสนอทฤษฎีนี้ว่า อะตอมเนี่ยมีลักษณะเป็นกลุ่มอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียส บริเวณที่กลุ่มหมอกทึบเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่กลุ่มหมอกจาง ซึ่งเป็นที่มาของแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก ซึ่งก็เป็นแบบจำลองอะตอมที่เราใช้กันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอดแคสต์นี้เป็นพอดแคสต์สั้นๆ แต่หวังว่าจะได้รับความรู้กัน ยังไง ถ้ามีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ลงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ